โอ้โหเขาเรียก total football ครับ total football ครับส่งไปส่งมาจนมีช่องครับและจังหวะสุดท้ายเขาไม่ได้เอาตัวประกบด้วยนะเขามัวแต่จะขยับโกครับนี่ครับเรียบร้อย ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วนราคาถูกทั้งรับซื้อและขายนะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับเพจแอดมินฟินนะครับมีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับ เอฟ พี เก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าทุยหนึ่งร้อยเก้าสิบเป็นครั้งแรกนะครับก็มาจัดกับทีมที่ไม่ธรรมดาคือทีมรักทีมโปรดเองครับก็คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ผมเชียร์มาค่อนข้างนานแล้วแล้วก็พอได้มีโอกาสรีวิวทีมสักทีมหนึ่งตอน เอฟ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบ มาผมเป็นใครไม่ได้ครับต้องเลือกทีมที่สองครับเท่านั้นครับเป็นทีมที่โหดมากบวกแปด full แมนยู เอฟ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับโอเคครับทุกคนเรามาดูทีละตัวกันเลยคือเอางี้แล้วกันครับผมขอเหมือนเดิมแล้วกันคือผมไม่ได้มีอะไรแจกให้มากแล้วกันครับผมมีแค่ห้าสิบ wallet แล้วกันครับคอมเมนต์กันมาครับว่าทีมเนี้ย ไอ ดี เนี้ยเติมไปเท่าไหร่แล้วใครทายถูกผมให้คนนั้นแล้วกันครับผมให้แค่รางวัลเดียวห้าสิบบาทแล้วกันเพราะตอนนี้ช่อง YouTube ก็โดนแบนไปนะอย่างที่ทุกคนรู้ครับก็เป็นช่องใหม่แล้วครับรายได้ผมก็ไม่ได้มีมากแล้วแล้วก็ไม่ได้มีเลยอ่ะไม่ไม่ได้มีมากแล้วก็ตอนนี้ผม stream สดอยู่ที่แฟนเพจ Facebook นะครับชื่อว่าน้องบอลเลยครับ N O N G B O N ยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกด follow เวลาผม stream ด้วยส่งของขวัญส่งดาวให้ผมได้ไปลุยตัวแรกครับเวนลูนี่ผมบอกเลยว่าเขาซื้อนอกมาครับตัวนี้ไม่บอกว่าเท่าไหร่เพราะว่าไม่รู้ครับ สามหมื่นเก้าพัน ครับทุกคนไอหมูลูนบวกแปด จี อาร์ ตัวนี้ครับถนัดขวาครับสี่กับห้าครับตัวหนามากครับเพราะน้ำหนักเยอะมากแต่ความสูงได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับคือตัวลูนี่อ่ะเท่าที่ผมดูพลังเนี่ยพลังยิงไกลความเร็ว speed ต้นค่อนข้างดีครับจบสกอร์ยิงไกลครับค่อนข้างดีครับเสียลูกยิงโค้งครับไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครับเลี้ยงบอลควบคุมบอลคือเป็นหนึ่งตัวที่แบบไปกับบอลค่อนข้างดียิงไกลได้ลูกโหม่งอาจจะมีข้อเสียเลี้ยงไปกับบอลได้ดียิงคมวิ่งเร็วครับเบียดได้เพราะตัวหนามากผมบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกของเด็กแมนยูชัดๆครับลุดฟานิสลอยหรือว่าพี่ม้าครับ ที ซี บวกแปดพี่ม้า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านครับคือพี่ม้าปีนี้เท่าที่ดูนะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดไม่บวกแปดแม่งวิ่งช้ามากเลยนะเว้ยแต่พอบวกแปดทุกคนลองดูดิเย็ดกระเบื้อง speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบความเร็วหนึ่งร้อยสิบแปดจบสกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าพ่อมึงนักเตะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดน้ำหนักแปดสิบวิ่งวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบหรอโอ้โหทุกคนครับ ให้มันได้อย่างนี้ครับต่อไปครับคริสเตียโนโรนัลโด ที ซี บวกแปดครับ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านครับทุกๆท่านแพงมากครับมูลค่าผมบอกเลยมาดู stat กันเลยครับอันนี้มันบวก team color แล้วนะ stat มันเลยดูเวอร์วังครับเพราะ team color แมนยู team color การ์ดทองมันก็บวกเป็นหกแล้วนะครับความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับจบสกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับทุกคนพลังยิงไกลหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบสาม ครับอูแดงเป็นเมนหมาเลยครับตอนนี้โอเคครับจบสกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับเย็ดกระเบื้องเย็ดง้อโอ้โหทุกคนไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับผมบอกเลยว่ารู้แค่ว่าพลังมันหนึ่งร้อยยี่สิบบวกแทบทุกช่องในเกมบุกแล้วกันครับแค่นั้นพอต่อไปครับฮวนมาต้าปีฮอตครับอันนี้ถนัดเท้าซ้ายเนาะเท้าขวาไม่ได้เลยอู้รูปร่างผอมเหรอคือดูในเกมดูเหมือนตัวไม่เล็กเลยนะแต่รูปร่างผอมครับ สามหมื่นสองพัน ครับโอ้ฮวนมาต้าได้ความเร็วกับควบคุมบอลแล้วก็คล่องตัวก็คือวิ่งเร็วอะแหละง่ายๆคือมาต้าวิ่งเร็วครับแต่พลังเปิดพลังยิงอะไรอย่างเงี้ยยังดูเฉยๆนะครับสำหรับบวกแปดปีฮอตมาต้านะครับต่อไปครับบูโน่แฟร์นานครับ สิบเก้า เอส ครับบูโน่แฟร์นันเดสครับตัวนี้ตัวแบกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วชัดถึงแม้พลังในเกมมึงจะไม่ดีอ่ะกูก็อยากได้มึงมาลงเพราะมึงตัวแบกตอนนี้เลย สามหมื่น ล้านครับบูโน่ก็พลังยิงไกลค่อนข้างดีครับวิ่งช้าครับบวกแปด หนึ่งร้อยสิบอย่างนี้วิ่งช้าครับยิงไกลดีอ่านเกมดีเปิดบอลได้ครับเน้นลูกเปิดกับลูกยิงไกลไปแล้วกันบูโน่แต่ตัวเล็กมากครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าน้ำหนักหกสิบกว่าครับนี่ครับพี่น้อยครับอังเดสเอเลล่าครับโอ้โหพี่น้อยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะปี สิบเก้า ยู ซี แอล เพราะว่าเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีคือที่มันเล่นได้ที่พลังพลังพลังมันดีเพราะว่ามันไปอยู่ปารีสมันได้เสริมได้รองแชมป์ไงครับทุกคนแต่ว่าความเร็วเนี่ยแย่ครับแต่ว่าเรื่องเกมรับเรื่องการส่งบอลอะไรเงี้ยพี่น้อยคือไม่แพ้ใครเลยครับอาจจะมีความสูงเล็กน้อยครับที่ไม่ดีครับแดลลี่บิน ซี โอ ซี ครับตัวนี้ก็คือสุดเลยครับ สองหมื่นห้าพัน ครับวิ่งค่อนข้างเร็วเนาะเป็นตัวที่ เอฟ พี ไม่ได้เยอะมากครับสิบเจ็ดนะครับแต่เปิดบอลคือง่ายๆคือเติมไปเนี่ยเปิดเข้าหัวพี่ม้าแน่นอนครับแฮร์รี่แม็กควายครับตัวนี้วิ่งช้าโอ้โหไอ้แม็กควายน้ำหนักหนึ่งร้อยเย็ดเคตัวใหญ่มากทุกคนดูครับความเร็วเก้าสิบเจ็ดคือมึงเสียชาติเกิดที่เป็นบวกแปดคือมันเสียชาติเกิดที่เป็นบวกแปดครับต่อไปครับโรลองบองครับความเร็วหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สองหมื่นแปดพัน ครับทุกคน เจ็ดเคเข้าประกบตัวหนึ่งร้อยยี่สิบสองหม่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เข้าปะทะหนึ่งร้อยสิบแปดครับไม่เป็นสองรองใครครับดาโลครับดาโลวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบ speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับทุกคนเป็นแบ็คที่คือจี๊จาดมากครับเปิดบอลหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมบอกเลยว่าแบ็คสองข้างเนี่ยเปิดบอลไปหรือได้เติมขึ้นไปบุกเนี่ยน่ากลัวมากครับสำหรับแมนยูทีมนี้ครับต่อไปครับปีเตอร์ชมัยพรครับอยู่ทางชุมพรนะครับทุยปีเตอร์ชมัยเคิลแหมเรียกเขาเป็นคนไทยเลย สองหมื่นหนึ่งพัน ครับพุ่งรับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปฏิกิริยาหนึ่งร้อยยี่สิบเยอะมากครับคือง่ายๆคือบอลมาบอลไม่ต้องลูกบอลมานกบินแม่งยังบินปัดนกตายเลยครับปีเตอร์ไมเคิลตัวนี้ครับอเล็กซิชันเฮดตัวสำรองผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราลงละเอียดมาหลายตัวแล้วมันนานๆครับ สองหมื่นห้าพัน ครับทุกคนนี่ครับ stat ก็ก็เน้นวิ่งเร็วครับเน้นควบคุมบอลไปกับบอลครับนายหี
Nike Nike.
เอ้ยน้ำหมีครับน้ำหมีวิ่งช้าครับแต่ว่าจบสกอร์ค่อนข้างคมซับบวกแปดฮอตนะ หมื่นแปดพัน นะครับจอร์จเบรสครับตัวนี้วิ่งเร็วเลยครับวิ่งเร็วปูดปาร์แน่นอนครับ สองหมื่นแปดพัน ครับจอร์จเบรสทีซีครับเจสซี่ลินกาครับนี่ครับความเร็วหนึ่งร้อยสิบครับบวกแปดเดี๋ยวลินการ์ดฮอลสโคครับตัวนี้ยิงไกลได้แน่นอนครับดูครับทุกคนครับพลังยิงไกลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับนี่ครับส่งสั้นอ่านเกมส่งไกลครับอันนี้ไม่รวม team color นะครับทุกคนหก หมื่นสี่ครับไลอันกิ๊กครับทุกคนโอ้โห ที ซี ครับอ่ะเคไปไปกันเร็วพอพ็อกบ้าเฮ้ยพ็อกบ้ามึงไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเหรอ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะเว้ยอ๋อแต่ เอฟ พี มันเต็มครับปิเก้ครับทุกคนไปเร็วๆนะเฟอร์ดินานด์ไมเคิลโอเว่นอีลิกเซนมาซิยาวครับเดเคแฮครับลูกูกากูครับอิบราบุอ้าวโรเมโลครับลอยคีนครับฮวนเซเบ้ดาเมียนครับบิซาก้าชอลาฟาเอลฟอร์ซูเมนซ่าเอฟล่าบวกเก้าครับผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้มารีวิวเอาไฮไลท์ดูทุกตัวจะเป็นเน้นไปทางตัวจริงครับแล้วก็อาจจะมีตัวสำรองเล็กน้อยครับโอเคครับทุกคนแผนที่ผมจะเล่นก็ประมาณนี้เลยครับแท็กติกนักเตะแท็กติกทีมครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูไฮไลท์ทีม full แมนยูบวกแปดทีมนี้กันครับไปไปดูไฮไลท์กันครับผม ไปครับมาผมเคาะหาช่องไปเรื่อยก่อนที่เจาะไม่เข้าเลยครับ กองหลังเขา ลงเร็วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหผมหาช่องไม่ได้เลยวะ โอ้ย ผมวนไปเรื่อยแล้วกันครับเล่นไม่รีบแล้วกันครับ อ่ะไปโอเคครับฮวนมาต้าเอ้า อ้า โอเคโอเคเอ้า อะไรอ่ะ ล้ำหน้า เย็ดกระเบื้อง ไปครับฮวนมาต้าเอามา ผมต้องขอใจเย็นเหมือนเดิมอะ ไปคริสเตียโนโรนัลโด โอเค โอเคลูนี่บอกมามึงโดนสักทีเถอะ มึงโดนสักทีเถอะโอ้โหลูกล้ำหน้ากูดีใจฟรีเลย <laughs> ดีใจฟรีเลยฮะ ไปครับ พี่ม้าพี่ม้าบังโอเคสวย พี่ม้าตัวใหญ่บังง่ายครับ มาบรูโน่แฟร์นันด์โรนัลโดผมเคาะใจเย็นเลยครับเพราะว่าเขาเกมรับค่อนข้างแน่นครับ อังเดสเอเรล่าบูโน่บูโน่วน อังเดสเอเรล่าอังเดสเอเรล่าส่งเวรูเวลูส่งบิน บินบินส่งกับเอเรล่าเอเรล่าเอเรล่าส่งมาต้ามาต้ามาต้าส่งส่งส่งหมูลุนหมูลุนหมูลุนส่งโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โหเขาเรียก total football ครับ total football ครับส่งไปส่งมาจนมีช่องครับแล้วจังหวะสุดท้ายเขาไม่ได้เอาตัวประกบด้วยนะเขามัวแต่จะขยับโกครับนี่ครับเรียบร้อย โอเคสวนกลับครับลูกนี้ ยังไงยังไง ลูนี่ไปแล้วโอ้โหแต่แม่งส่งโคตรโคตรโคตรแย่จะพูดโคตรเหี้ยเดี๋ยวมันจะหยาบไปครับโอเค บูโน่แฟร์นันด์ตัวแบกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลูกนี้ปั่นคมจริงๆคือผมบอกเลย patch ใหม่เนี้ยปั่นยากยิงไกลยากขึ้นนะเท่าที่ผมรู้สึกนะอะแต่ลูกนี้ยิงได้คมกริบครับลูนี่ skill มาอย่างนี้โอ้โหบูโน่ยิงอย่างนั้น ไปแล้วครับดาลีบินดาลีบินส่งเวลูเวลูเวลูโลไดเวนช็อตยังไม่เข้าโลเรียบร้อยครับลูกนี้ลุดฟานิสลอยซ้ำเข้าไปเลยครับแรงๆเลย ซ้ำเข้าไปเต็มตีนครับลูกนี้รับได้เนี่ยคือต้องมีพันมือครับทุกคน อ้าวสวนกลับลูกนี้จากโกเลยนะ จากโกนะเฮ้ยเร็วกว่าโดเร็วกว่า ลูกเปิดพี่ม้าแฮนด์บอลจาน จานบอกแฮนด์บอลไปเล่นบอลจริงนุ่น อ้าว ได้อยู่ครับฮวนมาต้าลูกนี้ต้องยิง โอ้โหใส่โค้งเปิดโค้งโค้งหรือปั่นโค้งโค้งครับฮวนมาต้าครับทุกคน เอาจัดๆครับลูกนี้ปั่นโค้งโค้งครับเรียบร้อยเลย มุมดิฟเขาเรียกมุมดิฟครับมุมดิฟ โอเคครับ ลุดฟานิสลอย โรนัลโดคริสคริสเตียโนคริสเตียโนคริส อ่ะไป โอ้โหหลุดเลย โอ้โห เรียบร้อยครับพี่น้อย คือผมบอกก่อนเลยนะว่าบวกแปดฟานิสลอยแข็งมากและเร็วมากครับพี่ม้าแข็งมากและเร็วมากต้องบอกก่อนนะว่า patch เนี้ยบังบอลยากนะแต่พอเล่นพี่ม้ารู้สึกการบังบอลแม่งเป็นเรื่องง่ายเลยครับทุกคนเอองงเหมือนกัน มาครับแดรี่บิน กองหลังเติมขึ้นมาเลยครับ แดรี่บิน แดรี่บินแดรี่บิน มาต้าคมกิฟ ไม่เหลือครับมาต้าได้ปั่นอย่างนี้ไม่เหลือครับ มาต้าบอกอย่าให้โอ้ยเมื่อกี้แม่งตัวฝั่งตรงข้ามมันมาแทรกตอนผมดีใจครับ <laughs> โอเคครับผมทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไฮไลท์ full บวกแปดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมูลค่าเกือบหนึ่งล้านล้านกับอีกสามแสนล้านนะครับด้วย เอฟ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ทีมนี้ครับผมบอกเลยว่าลูนี่กับพี่ม้าเนี่ยโหดมากโรนัลโดก็วิ่งเร็วมากครับวิ่งฉีกเลยแล้วก็พี่มาต้ากับพี่บูโน่เป็นตัวปั่นที่โหดสัตว์เลยครับ ผมบอกเลยว่าโหดมากๆครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใครสนใจอยากร่วมกิจกรรมครับ ก็คอมเมนต์และกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์มานะว่าทีมนี้เติมไปเท่าไหร่ครับ ใครตอบถูกหรือใกล้เคียงถูกผมจะให้ ห้าสิบ True Wallet นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆครับ อย่าลืมกดไลค์นะ กด Subscribe ด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย